เอาละครับ หาเที่ยวดูผลไม้ต่างๆมาเจอต้น มะยงชิดนะครับอยู่กลางสวน เอ่อชะอมนะครับก็เลยเดินเข้ามาดูไม่รู้ว่าจะออกลูกไหมพอดูใกล้ๆสรุปว่าพอมีลูกบ้างเหมือนกันนะตอนแรกก็คิดว่าแถวๆลพบุรีเนี่ยเขาปลูกมะยงชิดอยู่เหมือนกันแต่เอ๊เขาจะติดลูกเหมือนภาคเหนือไหมเพราะที่บ้านผมมันติดเต็มต้นเลยแต่ที่เนี่ยมันไม่ค่อยติดนะ แต่ก็มีบ้างนะครับอย่างเช่นนี่นะฮะคือดอก เนี่ยครับ มีการออกดอก นะครับผม แล้วก็มีลูกนะ อืม นี่ครับมะยงชิดที่นี่นี่มือผมนะเออแล้วมีลูกนะครับ ก็มีบ้างนะครับโอเคมะยงชิดก็เริ่มมีบ้าง ก็ถือว่า หรือว่าปุ๋ยมันอาจจะเป็นยังไงหรือเพราะภูมิอากาศนะไม่ทราบนะ เนี่ยมะยงชิด มีอยู่เหมือนกันนะครับปะปลายเลยใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าน้อยพูดถึงเพราะที่บ้านผมออกเต็มต้นไปหมดเลย นี่ฮะ นี่ นี่คือต้นมะยงชิดนะนี่มีมีต้นลูกเล็กก็มีนะเนี่ยดอกมันก็มีบ้างไม่มากนะครับ นี่นี่จะแสดงให้เห็นว่าที่จังหวัดลพบุรีเนี่ย ผมเจอต้นมะยงชิดปลูกหลายต้นเหมือนกันนะ ก็ ก็ออกอยู่บ้าง นะครับก็มีอยู่บ้างนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันแต่บางสวนนะที่ผม เห็นเขาขายตามข้างถนนเนี่ยเขาอาจจะเป็นสวนที่เขาดูแลต้นไม้ มะยงชิดได้ออกดีนะ เขามีขายอยู่ข้างถนนด้วยแหละ มีกระกระท้อนนะเมื่อก่อนมีกระท้อนตอนนี้เริ่มมีมะยงชิดกับมะปรางหวาน นะครับนี่ฮะ นี่ฮะมะยงชิดมะปรางมะยงชิดนะ น่าจะเป็นมะยงชิด อืมก็มีบ้าง นี่ครับ ผมเห็น ก็เลยพามาดูนะครับ นี่ดอกนะ คือผมเองอ่ะขับรถอยู่แล้วผมก็เห็นต้นมะยงชิดเนี่ยอยู่กลางสวนชะอมฮะ ผมก็เลยสงสัยว่ามันออกลูกไหมนะก็เลยขับรถลงมาดูนะครับก็ปรากฏว่าเจออยู่เหมือนกันนะเจอลูกมันอยู่เหมือนกัน นี่นะมันอยู่กลาง มันอยู่ใกล้ๆกับรถไฟทางความเร็วคู่เออมันอยู่ใกล้ๆกับรถไฟ ทางคู่นะครับผมก็เลยเดินเดินเดินมาดูนะ ก็ปรากฏว่าเจอ เจอมะยงชิดอยู่พอสมควรพอมองไปมาโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มันจะแบบแอบตามใบอยู่นะ อืม นี่ก็แสดงว่า อืม ถึงจะออกไม่มาก แต่ถ้ามุงรักษาได้ดีก็อาจจะออก ถ้าลุงรักษาได้ดีก็อาจจะออกนะ โอ้โห เยอะเลยนี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห เยอะแยะหมดเลยครับ นี่ฮะ ได้เห็นมะยงชิด จะจะที่จังหวัดลพบุรีนะครับ โอ้โห นี่แน่ นี่นะครับ พามาดูต้นมะยงชิดและก็ผลมะยงชิดนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีครับ บ้านผมอยู่อยุธยานะครับ แต่ได้ครับ น้ำท่วมฮะ ทั้งปี ปลูกต้นไม้เลยไม่ค่อยได้ครับ มันท่วมครับ โอเคครับผม ยังไงที่ลพบุรีก็มีผลไม้อยู่เหมือนกันนะ พามาดูครับ สวัสดีครับ